สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีเมษประจำเดือนเมษายน 2564 ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีเมษในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ งานค่อนข้างเยอะและมีอุปสรรคตลอดทั้งเดือนทำให้มีโอกาสสูงที่งานจะไม่สำเร็จตามแผนที่กำหนดไว้ได้ บรรยากาศในที่ทำงานไม่ค่อยดี หัวหน้างานคอยเพ่งเล็งคุณอย่างหนัก พร้อมทั้งกดดันคุณถึงเป้าหมายที่จะต้องทำให้ได้ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยและอึดอัดกับการทำงาน ประกอบกับเพื่อนร่วมงานชอบมาให้คุณช่วยงานให้เป็นภาระอันหนักอึ้งในทุกๆด้าน จนบางครั้งคุณคิดลาออกจากงานที่ทำอยู่ แต่อยากให้ชาวราศีเมษค่อยๆ ปรับตัวไป โฟกัสที่งานของตัวเองเป็นหลักก่อนนะคะ ชาวราศีเมษที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ ช่วงเดือนนี้ยังไม่มีโอกาสได้งานนะคะ หรือได้งานที่คุณไม่ถนัดและไม่ชอบค่ะ ส่วนชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ให้ระวังการมีปัญหากับลูกค้าและลูกน้อง ปัญหาต่างๆจะเข้ามาพร้อมๆกันจนคุณหัวหมุน พยายามแก้ไปทีละปัญหาค่ะ และคนไหนจะขยับขยายธุรกิจอยากให้ชะลอไว้ก่อนนะคะ การเงินของชาวราศีเมษในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างหนักค่ะ รายจ่ายเยอะมาก ทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายฉุกเฉิน ค่าซ่อมบ้าน ซ่อมรถ แต่รายรับพอๆเดิม ประกอบกับช่วงนี้จะมีคนสนิทมาหยิบยืมเงินทำให้สภาพรวมทางการเงินค่อนข้างฝืดเคืองค่ะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีเมษในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะ คู่ของคุณค่อนข้างเข้าใจและเอาใจใส่คุณ มีของขวัญมาให้ในวันพิเศษ ถ้าคู่ไหนอยากพัฒนาความสัมพันธ์ก็ทำได้ค่ะ หรือวางแผนจะมีบุตรโอกาสติดบุตรสูงมากค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีเมษในเดือนเมษายน ในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสม เป็นคนที่ดูแล take care เก่ง และหน้าที่การงานดี เจอจากทางออนไลน์จากการไปเที่ยวนะคะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีเมษระวังเกี่ยวกับกรดไหลย้อน ถ้าชาวราศีเมษได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างพระประธานนะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายน 2564 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ